สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับป๊อปอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Blitz Bridge นะฮะ ก็ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับป๊อปอีกแล้วเหมือนเดิมนะฮะ โอ้จะพูดภาษาเหนือทำไมเนี่ย
You know my sister.
โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับป๊อปเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blitz Brigade นะฮะ ก็วันนี้ก็ถึง จุดจบนะของ Blitz Brigade นะ ก็ จุดนี้คือจุดจบนะฮะ นี่คือคลิปสุดท้ายของ Blitz Brigade นะฮะ ก็ นี่คือคลิปสุดท้ายเลยนะฮะ ก็ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดเสียงของเกมนะ เพราะว่า เพราะเพราะว่าเสียงเกมมันดังไปนิดนึง ผมก็เลยปิดไปนะฮะ ก็ วันนี้ก็ฟังแบบเสียงผมไปก่อนแล้วกันนะ ก็ งั้นผมก็เปิดเพลงไปก่อนแล้วกันนะ ก็ ไม่ได้เปิดเสียงเพลงเกมนะฮะ ผมก็เปิดเสียงเพลงของผมไปแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น วันนี้ผมนี่คือนี่คือ The End แล้วนะฮะ ไม่ใช่ The End ใน Minecraft นะ ก็คือ The End ของ Blitz Brigade นะ คือจุดจบของ Blitz Brigade แล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดมีใครถามว่าผมจะ จบไปเร็วทำไมจัง เพราะว่า ไอ้เนี่ยเมมผมเต็มนะ ก็เลยต้องลบ Blitz Brigade ไปนะ ก็ถ้าเกิดก็ขออภัยท่านผู้ชมที่ชอบ Blitz Brigade ด้วยนะ ก็ วันนี้นะผมจะมาเล่นตัวนี้นะ นี่ sniper นะ นี่ตัวนี้เลย นี่ sniper นะฮะ ก็ผมก็ไปได้ไปอัปเกรด ปืน sniper ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ นี่เป็นปืนทองด้วย นี่ก็ นี่ไปซื้อมานะนี่ ปืนนี้ อืม แล้วก็ อาวุธนะฮะ นี่คือไม้ ไม้อะไรก็ไม่รู้ โอเค ก็มีแค่นี้นะ ก็ ก็ผมก็ไปซื้ออาวุธอะไร อาวุธเพื่อมาทำ The End จุดจบของ Blitz Brigade นะฮะ ก็ ผมก็ซื้ออะไรเยอะมากจนเงินดูเพชรดิฮะ เหลือแค่ศูนย์เองนะฮะ อันนี้ก็คือเงินนะ ก็เหลือเยอะอยู่นิดหนึ่งนะฮะ โอเค ฮะ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมพร้อมแล้วมาดูเลยฮะ โอเค เออจะเป็นด่าน แย่งแย่งชิงธงแล้วกันนะ โอเค ผมก็ไม่รู้นะว่าเราจะเล่นสักกี่ด่านแต่ วันนี้น่าจะเล่นสักสองด่านหรือหนึ่งด่านนี่แหละฮะ โอเค เราไปเล่นกันเลยฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอตัดคลิปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอเคฮะ มาแล้ว โอเค วันนี้เราจะเป็น sniper นี่ตัวนี้ โอเคเราไปกันฮะเราต้องไปแย่งชิงธงมาให้ได้ อ่ะก็วันนี้ก็ไม่มีเสียงเพลงของเกมนะวันนี้ฟังเออ อ้าวโอ้โหมี sniper สามคนนะ อ่ะก็วันนี้ก็ไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะฮะก็เปิด เปิดเสียงเพลงของเกมวันนี้ก็เปิดเสียงเพลงของผมไปก่อนนะฮะโอเค โอ้โหมี sniper ทั้งสามคนเลย โอ้โหเพื่อเรา เรียนสองร้อยโอเค วันนี้เราคือ sniper วันนี้เราจะมาจัดการในพวกทีมแดงโอ้แล้วก็ค้าง อ้าว อ้าวทำไมผมสี สีสีแดงเฉยเลยอะ เออ ดีๆเป็นทีมแดงเฉยเลยฮะ โอเคไม่เป็นไรฮะ วันนี้ก็ถ้าเกิดแพ้หรือว่าชนะก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็วันนี้คือ The END ก็ทำให้ดีที่สุดที่จะทำได้นะฮะ วันนี้เราก็ต้องไปแย่งชิงธงมา โอ้ไปแย่งชิงธงก่อน โอเค แย่งชิงธงก่อนนะ ปุ๊บ โอเคทีมแดงได้ธงหนึ่งแล้ว โอเคต้องยึดอีกสองอันโอเคไปกัน เนาะดูเหมือนไอ้สองคนนั้นน่าจะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ เว้ยเฮ้ยได้ไปธงหนึ่งแล้วไอ้สองคนนั้น โอ้ โอ้ย เอื้อตายเลย อ่ะผมผมขอไปพิมพ์สีฟ้าก่อนแล้วกัน อ้าว อืมผมเป็นสีแดงก็ได้ อ้าว เอามาแหลกนะเดี๋ยวผมออกก่อนแล้วกัน งั้นผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ โอเคครับโอเคเมื่อกี้ก็เข้ามาในเซิร์ฟแล้ว ฮะวันนี้เราก็ได้เป็นทีมสีแดง กับเพื่อนเราคนนี้ฮะ โอ้โหสีฟ้าไม่ต้องสามคนนะก็ ไม่เป็นไรฮะก็วันนี้ก็เลยไปก่อน อุ้ยเฮ้ยสีฟ้าได้ไปแล้วอันนึง เราก็ไม่ยอมนะเราก็ต้องไปเอาอันนึงด้วยฮึบ โอเค เฮ้ย โอเคเราก็ไปยึดอีกธงหนึ่งฮะ โอ้ย โอเค เพื่อนเรามีหนึ่งคน อยู่นะฮะ ก็เว้ยศัตรูเรามีสองคนไอ้สามคนนะ โอ้ย วันนี้ผมก็มาเล่น sniper ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งได้ใหม่เว้ย มีคนอยู่เปล่า โอเค ไม่มีคนอยู่ ยึดธงซะเลยฮะ โอ้โห โอเค เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ยิงมัน ฮึบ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 โอ้โห โอเค มันฆ่าเราได้ โอเค เราเป็นสีฟ้า เอ้ย เราเป็นสี อย่างเนี้ย โอเค โอ้โห มันยึดได้สองธงแล้ว เราไปยึดกลับมา โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าอันนี้ skill นี้ไว้ทำอะไรนะ โอเค ผมเปิด skill แล้ว เนี่ย มันสามารถยิงได้ทุกที่เลยนะฮะ สามารถยิงไปหามันได้ โอ้โห ยิงไปช็อตหนึ่งแล้ว ปึ๊บ เนี่ยฮะเนี่ย เนี่ยฮะ มันยิงได้แบบเนี้ย ก็ถือว่ามันแจ่มเลยนะฮะ โอเค มันล่องหนด้วย โอเค เราต้องไปยึดคืน โอ้ เพื่อนเราก็ไม่สนใจเลยนะเพื่อน โอ้โห เพื่อนเรามีสามคนแล้ว ดีมาก แต่นายต้องไปช่วยฉันหน่อยนะ โอเค เพื่อน มาเร็ว โอเคฮะ เราไปยึดกลับ เฮ้ย โอเคฮะ เปลี่ยนปืนดีกว่า ไป ไปกัน ผมก็ไม่ต้องทำอะไรนะ ผมแค่ยึดธงแล้วก็หนี แล้วก็ยึดธงแล้วก็หนีอย่างเดียวฮะ โอเค แล้วก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนว่ามีคนอยู่ที่หรือเปล่า ฮึบ โอเค ไม่มีฮะ ยึดธงซะเลย อ่ะอ่ะ ยึดธงอีก โอเคเพื่อน ไปยึดธงให้ดีๆ โอเค เราไปยึดธงตรงนั้นอีกดีกว่า โอเค อย่าให้มีใครมารบกวนนะ เดี๋ยว ยิงงี้เลยนะ โอ้ย เผลอไปยิงลูกหนึ่งละ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไร โอเค เหลือห้านาทีฮะ ยึดธงซะก่อน โอเค ไปละ ต้องไปยึดอีกอันหนึ่งนะฮะ เฮ้ย มันจะชนะแล้วฮะ เราต้องยึดให้ได้ ไปไปไป ดูมันว่ามีเสียงต่อสู้กัน ท่านผู้ชมน่าจะ โอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว โอเค ต้องไปยึดสีฟ้านั่น เออยิงมันก็ โอ้โห มันฆ่าเราแล้วล่ะ โอเค โอ้ มันใช้ปืนโหดฮะ โอเค เราต้องไปยึดฐานนั้นอุ้ย เราใช้ skill ได้ อู้ เราใช้ skill ได้ด้วยฮะ โอเค เราต้องไปหาศัตรู โอเค skill ฮึบ เออ เพราะยิงไม่โดน เออ เอายิงโดนละโอเค โอเค เออเออตายเฉยเลย ไอ้คนนี้อีกแล้วฮะโอเค โอ้โห ดูว่าวันนี้น่าจะแพ้นะแต่ไม่เป็นไรฮะก็ snipe ผมก็ได้บอกไปแล้วว่า ไม่เป็นไรนะแต่แพ้หรือชนะก็ไม่เป็นไร คนนี้คือ The End แล้ว เราก็จะไม่เครียดอะไรทั้งนั้นเออ จะเครียดเรื่องมันมานี่แหละ ฮึบเออเล็งไม่ทันตายซะก่อน โอเค ครับ ไปรอกันหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะก็
จริงเหรอฮะ
ใช่
จริงเหรอฮะ
เย้แล้วมัน
จริงเหรอฮะ
ใช่ นะก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ก่อนนะ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะก็ นะก็ sniper ผมก็จะมารีวิว sniper ไปแล้วนะก็ sniper ก็ skill มันก็คือ ยิงจากที่ไกลได้
จริงเหรอฮะ
ใช่แล้ว พอสวัสดีดิ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับ
โอเค
ทำแบบอะไร
ฮะ
ทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมอยู่ครับ
โอเค
โอเค ก็เมื่อกี้ก็เป็นพ่อผมนะ โอเค นะก็สำหรับคลิปนี้โคมีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็ skill ของ sniper คือสามารถยิงที่ไกลได้ สามารถอะไรนะ เหมือนใน sniper มันจะมีตาทิพย์นะฮะก็สามารถเล็งได้ทุกที่เลยนะ ก็ขออภัยกับสองตัวนี้นะนี่สองตัวนี้ผมก็ไม่ได้เล่นก็ขออภัยจริงๆนี่ เนี่ยสองตัวนี้นะ ก็ ก็พอบิสปีเจนจบไปแล้ว ก็ผม ผมจะไปเล่นอะไรต่อก็ ก็อย่าผมค่อยบอกแล้วกันนะ ผมจะไปเล่น พอบิสปีเจนจบแล้วผมก็จะไป เล่นอะไรนะ เล่นอะไรที่คล้ายๆบิสปีเจนแต่ผมไม่ไม่บอกนะ เดี๋ยวผมจะไปบอกตอนที่ ผมกับอิตาลีแล้วนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on.